ใส่ถุงทำไม
ทำให้เสียบรรยากาศ
ใส่ถุงทำไม
ทำให้ขาดรสชาตินะ
ใส่ถุงทำไม
มันชักช้ายืดยาดอยู่ได้
ใช้ใบตองสิ
วัสดุจากธรรมชาติ ไม่ต้องใส่ถุง ไม่ต้องใส่ถุง
ว่าแต่มีถุงสัก200ไหมเพื่อนสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็กลับพบกับรายการ SKZTV นะครับอยู่กับ เกม The Sims 4 นะครับทำไมต้องหมุนด้วยวะในโหมดของการสร้างตัวละครนะครับซึ่ง The Sims 4 ตอนนี้เขาก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับมีการเปิดให้เล่นในการแต่งตัวได้อย่างอิสระนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับอาแปะนะครับหนุ่มชายล่ำนะครับหัวโล้นหน้าตาเหมือนอาตีนะครับตีหิตเอาพอพูดแล้วตีหิตคิ้วเขาหมดเลยนะครับอยู่กับด้วยความเป็นชายชาตรีก็ต้องใส่ชุดสูทสีชมพู แต่พอเลื่อนออกมา โอ๊ย โอ๊ยใส่กางเกงขาสั้นเหมือนนักข่าวครับลองจินตนาการดูนักข่าวนะประกาศข่าวแบบโหครึ่งตัวหล่อเข้มนี่ พอซูมไปเต็มตัวแม่งใส่รองเท้าโอ้โหรองเท้าแบบน่ารักมากนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็แต่งตัวละครผู้หญิงไปนะครับ2ตัวนะครับซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าโอ๊ยพี่ทำตัวละครได้สวยที่สุดในโลกจริงเลยค่ะอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยโอเคครับจัดให้ครับมาในส่วนของผู้ชายบ้างนะครับเราจะมาแต่งผู้ชายที่หน้าตาค่อนข้างจะเป็นเทพบุตรสุภาพบุรุษหล่อล่ำยาวใหญ่นะครับหมายถึงตัวยาวแล้วก็แขนใหญ่อะไรอย่างนี้ นะครับโอเคนะครับก็อย่างที่เราเคยเห็นกันว่าภาคนี้นะครับมีในส่วนของการแต่งตัวละครหลายแบบนะดู <laughs> เดี๋ยว กลับไปก่อนหายใจไม่ทันเมื่อกี้หายใจไม่ทันแบบลองกลับไปใหม่ <laughs> เหมือนมันอยู่ดีก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันนะโอ้ยอย่างนี้ยังหล่อเข้มเป็นอาตีเดี๋ยวพอว่าอันนี้กลายเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเหมือนตามันเรืองแสงชวิงชวิงด้วยนะฮะโอ้ยตาย นี่ค่อนข้างจะเหมือนแอนดริวนะครับแอนดริวนะคนงงแอนดริวไหนวะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับเราจะไปใช้ในส่วนของหน้าตาสำเร็จรูป พูดเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นมาม่าเนี่ยผู้หญิงเนี่ยชอบผู้ชายที่แบบบางคนนะครับชอบแบบหนุ่มใหญ่หนุ่มใหญ่ไม่ใช่นั้นใหญ่นะคือแบบ มีอายุอะไรเงี้ยนะครับแบบหนุ่มใหญ่ <laughs> เหมือนโดนแบบขี้กากแดกมาแล้วครึ่งหัวนะครับโอ้โหเป็นแบบนี้นี่ ไปที่ไหนนี่ไม่ต้องพกหลอดไฟนะครับมีนี่ได้แม่งเหมือนมีหลอดไฟแลมตัน ผู้หญิงเขาบอกว่าผู้ชายนี่ คิ้วหนานะยิ่งมีเสน่ห์ <laughs> อันนี้คิ้วหรือใบพัดวะ <laughs> โอ้ยเป็นเพิ่งตื่นนอนฮะตื่นมาโอ้ย เอ้ย มันเหมือนปลาที่มันนอนตายในพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรสักตัวนึงผู้หญิงนี่ชอบผู้ชายจมูกโด่งๆนะครับส่วนหนึ่ง ผมให้เลยครับ จมูกโด่งรูจมูกนี่เหมือนรังนกพิราบเลยครับเข้าไปเก็บรังนกได้รังนกนางแอ่นเนี่ยโอ้โห อันนี้จมูกหรือรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยโอ้โหดีไซน์ถ้าปาดเปรียวเลยวับวับวุบวับ ปาก ปาก ปากปากน่าสงสารมากสูบไปที่ปาก โอ้ยโอ้ยไอ้ปากห้อย เฮ้ยน่าสงสารต้องคางแหลมๆนะคางแบบมีเสน่ห์ นี่ประมาณนี้ โอ้ยมันลิงบาบูนโอ้ยโอ้ยอย่าซูมไปใกล้อย่าซูมไปใกล้โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดออก
แป๊บหนึ่งสิเพื่อ
ผู้หญิงชอบผู้ชายตาหวานครับเดี๋ยว เป็นผู้ชายตานี่ประมาณนี้ป่ะผู้หญิงชอบผู้ชายตาหวานครับแบบ EXO EXO นี่ EXO หน้าอย่างนี้นี่เขาไล่ออกสิครับเลือกแล้วโอ้ยโอ้ยอย่ายิ้มอย่ายิ้ม สวัสดีครับเราชื่ออะไรอ่ะ อันนี้ปากเลยรูตูดปากเลยโถขี้อยู่นะโคตรใหญ่เลย ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะเรามีภูมิคุ้มกันในคลิปที่แล้วมาแล้ว นะครับเราต้องใจเย็นๆนะครับนะเราจะซูมเข้าไปในหมวดลูกตา ตาผู้ชายเขาบอกว่าผู้หญิง เซ็ตไอ้ โอ้ยเจ็บโอ้ยหันหน้าไปก่อนหันหน้าดีก่อนครับเฮ้ยคีย์บอร์ดหล่นไปไหนแล้วเฮ้ยคีย์บอร์ด โดยที่เราจะใส่แว่นให้มันนะครับนะใส่แว่น นี่หันมานี่ค่อนข้างจะหน้าตาค่อนข้างจะดี เหมือนบารักโอบามานะครับในชุด ฮาโลวีนของเขาเนี่ยพอเราถอดแว่น ไอ้ กุมขมับ นี่กูแต่งให้มันไปได้ยังไง แน่เจ๊เขียวได้นี่ก้าวไปใหญ่ โอ้โห ดูก้าวไปใหญ่ครับ หุ่นอ้วนๆนะเหมือนลิงคิงคอง หำได้ไหมปรับหำ ขนาดหำปรับได้ไหมเนี่ยตุงถอตุงตุงเฮ้ยปรับตูดได้เดี๋ยว นี่ตรงนี้แหละตรงนี้ หำยืดไม่ได้วะ ดีพุงโอ้ยมีก้าวจะพุงโลเหมือน Attack on Titan มีถอดชุดไว้ชุดเปลือยชุดเปลือยอยู่ป่ะ ชุดแบบไม่ง่ายไม่นี่ กางเกงก็ไม่ใส่ได้ปะ กางเกงไม่ใส่ไม่ได้แบบโอ้โหห่วยแตกแต่ว่าเหมือน Attack on Titan ไททันวิปริต โอ้โหเฮ้ยเอาคีย์บอร์ดครับ ดันแรงเกินมา ทีนี้เราจะใส่ในเรื่องหนวด เฮ้ยอย่ายิ้มอย่ายิ้ม นี่กลับมาอีกแล้วโอ้ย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 ทำยิ้ม ลองถอดแว่นมันออกดิเพื่อเวลายิ้มจะแบบบาดใจสาวๆ แต่ดูตามันโอ้ยอยากจะขาดใจตายโอ้เราจะปล่อยเข้าไปก่อนครับเราจะไปแต่งในเรื่องของอย่างอื่น นะในส่วนของการเมคอัพโอ้โหใส่อายแชโดว์นะครับเน้นเขาเรียกว่าอายแชโดว์จะเน้นให้ลูกตานี่หวานแหววขึ้น พอเลยกูใส่อายแชโดว์เข้าไปทีเดียว แทบจะสำลัก โอเค โอ้ยเดี๋ยวมันมีหนวดจิ๋มนี่ขอหนวดจิ๋มหนวด หนวดเดา หนวดเล็กๆโอ้โหโอเคขาบวมๆขา มันโปลิโอ โปลิโอสายพันธุ์ใหม่โอ้ยมันยืนได้ไงวะ โอ้โหขามันต้อง แข็งเลย โอเค โอเค โอเคคุณผู้ชมครับ เราต้อง ขอจบกัน มึงช่วยหันหน้าไปไกลได้ไหม เดี๋ยวนะ โอ้ย ขอจบการ cast The Sims 4นะครับในบทสร้างตัวละครชายเพียงเท่านี้ก่อน เราจะขอลาไปด้วยปากอันสุดหล่อเหลานะครับนี่โอเค เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคก่อนที่ผมจะขาดใจตายนะครับโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบผลงานของช anel นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆนะครับและอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าชอบนะครับและอย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆผ่าน Facebook นะครับโดยการกดแบ่งปันกดรูป Facebook นะครับรอมันขึ้นมาครับแล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับขอบคุณครับหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย